ารือนะครับไม่อันนี้ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมนะครับ แต่ว่าเราได้ดูกรอบภารกิจที่ต้องทำนะครับ เราคำนวณว่าไม่เกินช่วงตรุษจีนเราจะสามารถ เติมเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า 60 ปีได้ ขอเพิ่มรายละเอียดให้ชัดเจนนิดนึงนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราก็ดูในเรื่องของความเปราะบางด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุทุกคนจะได้นะครับ แต่ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีการลงทะเบียนผ่านระบบทางรัฐ ในช่วงของการ ทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบสิทธิ์ มีการ KYC ครบถ้วน 2 ก็คือต้องไม่เป็นกลุ่มที่ได้รับเงิน 10,000 บาทใน เฟสแรกไปแล้วนะครับ ก็หมายความว่าไม่มีได้เงินซ้ำนะครับ ไม่มีได้เงินซ้ำนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ค่อนข้างลำบากครับ เพราะว่าจากเกณฑ์ที่เราได้ดำเนินการมาเนี่ยก็เป็นกลุ่มเปราะบางในระดับหนึ่ง เพราะว่ามีรายได้ไม่เกินกว่า 70,000 มี เงินเก็บในบัญชีธนาคารไม่เกินกว่าที่กำหนดไว้นะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้าง มีการ targeted อยู่ในระดับที่มีความเหมาะสม ครับ
ต้องลงทะเบียนกลุ่ม non สมาร์ทโฟนก่อนไหมคะท่าน
การใช้เงินทำไมครับคำถามคืออะไรครับ โอนเงินสดเหมือนเดิมครับ
ท่านต้องรอให้ลงทะเบียนกลุ่ม non สมาร์ทโฟนให้เสร็จก่อนไหมคะ
ยังครับตรงนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะไปดำเนินการต่อเนื่องนะครับ เราก็จะดำเนินการลงทะเบียนในกลุ่มของ non smartphone เร็วๆนี้ครับ เชื่อว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ หลังจากนั้นถ้ามี ยอดครบถ้วนแล้วเราจะมาดูอีกทีว่าเราจะดำเนินการอย่างไร อาจจะเป็นกลุ่มที่ต้องไปลงในเฟส ถัดไป นะครับ ถ้าใช้เวลาในการลงทะเบียนเนิ่นช้านะครับ
กลุ่มนี้ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับที่กะไว้
เรากำหนดกรอบวงเงินไว้ไม่เกิน 4 ล้านรายก็ 40,000 ล้านบาทครับ ในกลุ่มของเกิน 60 ในกลุ่มแรกนี้ 60 มีสมาร์ทโฟนครับ ที่ไม่มีก็ต้องลงทะเบียนครับ แล้วเดี๋ยวมีการดำเนินการต่อเนื่องต่อไปครับ
แปลว่ารับพวกที่ลงทะเบียนใหม่ด้วยเหรอคะหรือว่าเฉพาะ
ยังครับยังกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วครับ ที่พูดนี่กลุ่มลงทะเบียนแล้ว
แล้วแผนการแจกเงินสำหรับกลุ่มที่ลงทางรัฐทั่วไปอะคะกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มอายุ 60อะคะ
ก็เมื่อครู่นี้ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับ เราเชื่อว่าเราจะสามารถดำเนินการ ในกลุ่มนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องการความมั่นคงปลอดภัยของระบบ คงจะต้องมีการทำ sandbox คงจะต้องมีการตรวจสอบระบบให้มั่นใจนะครับ เพราะเป็นระบบ payment system กลางของรัฐที่ประชาชนทุกคนสามารถใช้ได้นะครับ ประเด็นที่2เนี่ยเราดูกรอบเวลาเนี่ยนะครับ ก็คงเป็นไตรมาสที่2ของปีหน้านะครับ
แต่เมื่อกี้ทางรัฐมนตรีคลังใช้คำว่า เมษามิถุนามีการทบทวนว่าจะทำต่อไปหรือไม่อ่ะคือหมายความว่ายืนยันว่าจะทำต่อใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คาดว่าน่าจะ
ครับ
ใกล้เคียงเวลานั้นนะครับ
ครับ
อันนี้คือเฟส3เลยใช่ไหมครับเมษายนมิถุนายนที่บอก
ใช่ใช่
ใช่ครับ เรื่องอื่นเลยไหม เรื่องพันมาแล้วไม่เอา
เราปรับโครงสร้างนี้เนี่ยเราจะรู้